พะแนงโบโลน่าพะแนงเวอร์ชั่นแห้ง ราดข้าวสวยร้อนๆ หอมเครื่องแกง มีชีสนัวๆ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลาง ใส่กะทิลงไปบางส่วนนะคะ รอจนกะทิเริ่มแตกมัน ใส่พริกแกงพะแนงลงไปค่ะ ผัดจนสุกแล้วก็หอม ใส่กะทิที่เหลือลงไปนะคะ ผัดจนเข้ากันดี ใส่โบโลน่าลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้พอเข้ากัน ถ้าแห้งไปสามารถเติมกะทิเพิ่มเติมได้ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ผัดให้พอเข้ากันดี ใส่ชีสลงไปคลุกเคล้าพอเข้ากัน รอชีสพอละลายนะคะ แล้วก็ปิดไฟเตรียมเสิร์ฟได้เลย ใครใส่เครื่องแกงต้องลองนะคะ เมนูนี้อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ